ถังของเราแตกต่างจากที่อื่นยังไง ถังดับเพลิงของเรานะครับ ความแตกต่างของเราคือตั้งแต่การดีไซน์เลยนะครับ ข้อแตกต่างที่ที่เห็นภาพชัดก็คือว่าเรามี service นะครับ มี engineer ที่คอย service ตั้งแต่งานออกแบบ แล้วก็ให้คำปรึกษาด้วยว่างานออกแบบเนี่ยควรจะแบบไหนถึงจะมีความแข็งแรง ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบท่อนะครับ ท่อน้ำเข้า ท่อน้ำออกนะครับ การออกออกแบบท่อระบายอากาศนะครับ เว้นยังไงให้มันมีการระบายอากาศที่ดี แล้วก็มีโครงสร้างถังที่เวลาเรา test vacuum test เนี่ยมันไม่ทรุดตัวลงนั่นเอง จะเห็นลักษณะท่อของเราอันนี้ท่อระบายอากาศของเราเห็นไหมครับ เราจะออกแบบตามที่ลูกค้าต้องการได้พูดว่าถ้าลูกค้าอยากได้แบบไหนนะครับ ปรึกษาเราได้เลย แล้วก็เรามี engineer คอยเขียนแบบให้ตลอดนะครับ อันนี้ก็คือข้อดีของเรานะครับ แล้วก็ข้อแตกต่างอีกข้อหนึ่งคือเราใส่ใจตั้งแต่ process การผลิตนะครับ จริงๆ M-TECH ของเราเนี่ยเราผลิตด้วยระบบแบบที่เป็น filament winding นะครับ แต่จริง ๆ แล้วมันจะมีงานที่เป็นชั้นแรกนะครับที่เราใช้ใยแก้วนะครับในการพันเพื่อป้องกันการรั่วนะครับของชั้นแรกไปก่อนแล้วถึงเรามามา filament winding อีกรอบหนึ่งซึ่งเราเป็น double wall นะครับมันเป็น double wall ในการผลิต อันนี้ก็คือความแตกต่างในการผลิตถังเก็บน้ำดับเพลิงของเรานั่นเอง ลองใช้บริการดูนะครับ เพราะว่าเรามีติดตั้งทั่วประเทศ แล้วก็ตอนนี้ไซต์งานต่างๆ ที่เราไปติดตั้งไม่ว่าจะเป็นฉะเชิงเทรานะครับ ที่สุพรรณบุรีนะครับ ที่ระยองนะครับชลบุรีมีครบหมดเลยนะครับ อันนี้ก็สามารถติดตามเราได้ แล้วก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมโรงงานเราได้นะครับ ถ้าใครยังไม่มั่นใจเรื่อง process การผลิต แล้วก็ถังที่มีคุณภาพครับผม